สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาฝึกนะคะการลากเส้นของลายกระเช้าเนาะเหมือนกระเช้าดอกไม้อะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันเลยนะคะ มาเริ่มต้นที่ตัวกระเช้าตรงสีส้มๆตรงนี้ก่อนนะคะ จะสังเกตเห็นว่านะคะจะมีจุดสีต่างๆนะคะ จุดสีคืออะไรนะคะ มาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าเป็นเขียวกับเขียวเห็นไหมคะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของ ตัวกระเช้านะคะถ้าเป็นสีเหลืองกับสีเหลืองตรงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของ ดอกไม้ดอกนี้นะคะ วงกลมวงนี้เป็นต้นอย่างนี้นะคะ ทีนี้เรามาเริ่มตรงตัวกระเช้านะคะจะมีเขียวอยู่เนาะ เราเริ่มด้วยการลากเส้นนะคะ เราก็อาจจะ แทงเข็มนะคะ เข็ม แทงขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ มาตรงนี้ถูกไหมคะสังเกต ว่าตรงเนี้ยเขาจะทับเห็นไหมคะ ทับดอกไม้ทับไข่ ดังนั้นมันจึงทำให้เรารู้ว่า เราจะต้องเอา ตัวกระเช้าเนี่ยไว้ทีหลังเพราะตัวกระเช้าทับไข่ ส่วนตัวมองเป็นไข่ตอนแรกน่าจะเป็นดอกไม้ที่หล่นลงมานะคะ ดังนั้นอันนี้เราก็ต้องเอาไว้ก่อนต้องทำข้างในก่อนเดี๋ยวมาทำตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสีแดงเห็นไหมคะสีแดงเราก็เริ่มต้น จุดสีเหลืองนะคะ เหมือนเดิมค่ะจะเป็น <coughs> อันนี้ก็จะเป็นการปักโดยใช้ ลายวงกลมนะนี่เป็นลายวงกลมโอ้ขอโทษค่ะเป็นลายปิดเนาะที่เราตั้งชื่อกันมาเป็นลายปิดนะคะ ขึ้นตรงนี้เห็นไหมคะแทงขึ้นตรงนี้แล้วก็ลงตรงนี้ นะคะ ขึ้นที่เสร็จตามเดิมค่ะขึ้นจุดใกล้ๆถ้าถนัดตรงนี้ก็มานี่นะ ลากมา พับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทุกจุด นะคะ อย่างนี้ค่ะ ลายอื่นก็จะคล้ายกันทีนี้จุดเหลือทำไงคะก็ซ้ำที่เดิมได้ค่ะแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปจุดนี้ค่ะเห็นไหมคะ นี่แล้วกันสีฟ้านะคะ สีฟ้า เราเริ่มถูกไหม สังเกตแล้วว่าไม่ใช่แล้วนะคะ เพราะว่านี้เป็นสีม่วงนะคะ ม่วงกับม่วงฟ้าตัวนี้จะเป็นตรงนี้นะคะขอโทษค่ะ นะคะดังนั้นต้องเป็น สีม่วงตรงนี้นะคะ นับขึ้นมา โอเค กลับไป วนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะใช้วิธีการเดียวกันนะคะ ทุกมุมทุกดอกนะคะ ก็จะใช้วิธีการเดียวกันแบบนี้นะ เดี๋ยวอาจจะขอสาธิตแค่2ลายนี้เท่านั้นนะคะ ที่เหลือก็คล้ายๆกัน เดี๋ยวทีนี้เราจะมาดู ใบบ้างนะคะ เพราะว่าดอกนะคะ 3-4 ดอกก็วิธีการเดียวกันนะคะ แต่ทีนี้มาดูใบ ตัวใบนะคะ สีเขียวนะคะ เราก็เริ่มปักขึ้นนะคะ แล้วก็แทงลง แบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ แทงขึ้นแทงลงตรงนี้ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ไปให้สุดนะ เราสามารถมอง เส้นได้นะคะ แล้วขึ้นจุดเดิมแล้วก็มานี่อีกก็ได้นะ เพื่อความสวยงาม เราสามารถเก็บรายละเอียดตรงนี้ได้นะ แต่ตัวนี้จะไม่มีเห็นไหมคะ จะไม่มี แล้วก็ลอง ทดสอบดูนะคะ เอาแทงขึ้นตรงนี้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็อาจจะห่างนิดนึง วันนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ขึ้นนะคะ เหมือนเดิม มันจะทำให้เขามีมิตินะ ที่เขาทับกันนี่แหละค่ะ เราสามารถปรับประยุกต์ใช้นะคะ เราถึงเรียกลายของเราว่า เป็นลายประยุกต์นะคะ เราก็ประยุกต์ดูนะคะ ว่าตรงไหนที่มี ไม่ซ้ำซ้อนนะคะ เราก็สามารถ ใส่เข้าไป ให้ ปักเข้าไปนะคะ ให้เขา สวยงามยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่า เวลาเราปักอะค่ะ เราก็ยังคง ยึดหลักการและรูปแบบทางคณิตศาสตร์เนาะ แบบรูปค่ะ เพื่อให้เขา มีแพทเทิร์นในรูปแบบเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ ถึงจะเป็นความต่างของคณิตศิลป์จากการปักอื่นๆ ถ้าเราแบบว่าอยากปักแบบไหนก็ได้ค่ะ ก็จะไม่เป็นกระบวนการเนาะ ความแตกต่างก็จะไม่มีนะคะ ซึ่งความแตกต่างเหล่านี้ถือเป็น เอกลักษณ์ และเป็นอัตลักษณ์ของตัวบุคคลเช่นเดียวกัน นะคะ แล้วก็ของสิ่งของยังไงนะคะ เราสามารถสร้างอัตลักษณ์นั้นได้ เริ่มยาวแล้วนะ ใบ โอเค นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้เห็นไหมคะ ความกว้างเขาไม่สวย แล้วก็ อาจจะมาเก็บปลายค่ะ เก็บปลายแบบนี้นะคะ แต่ละปลายให้เขามีความคม นะคะมีความคมยิ่งขึ้นได้นะอย่างเช่นนี้นะคะ เราเห็นว่าเขาไม่คมแล้วก็จัดทุก ปลายลงมาอีกครั้งหนึ่ง <coughs> ได้แล้วนะคะ ทีนี้มาดูตัว นี่บ้างนะคะ ตัวกระเช้าเนาะที่เราเริ่มต้นไปตอนแรก ก็ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาล ก็ปักทับไปค่ะ เรื่อยๆ เหมือนเดิมค่ะ เราจะพับ ปักไป นะคะ นี่แต่จะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ถึงไหม แทงขึ้นลงนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ <coughs> อย่างเงี้ยค่ะ วนจนครบนะคะ อ้อมกลับมา ส่วนโค้ง หรือจะใช้วิธีการนับจุดเริ่มต้นแรกค่ะ <coughs> ขอโทษไม่สบายนะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน ทุกคนก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ โอเค แบบนี้นะ ไปเรื่อยๆนะคะ โค้งไป ซึ่งในการจัด ส่วนโค้งตรงนี้ค่ะ ตอนแรกก็ไม่ได้โค้งไปได้แบบนี้นะคะ เราก็ต้องมาปรับ จุดใหม่นะคะ ว่า ปรับยังไงให้โค้งนะคะ อาจจะได้ยินเสียงแทรกซ้อนนะคะ ตอนนี้ที่ครูอัดก็คือเป็นช่วงเช้าๆ ทั้งเสียงไก่ขันเสียงเทน้ำนะคะ พอดีว่า แม่กำลัง น่าจะ หุงข้าว <laughs> ลูกสาวนั่งปั่นงาน อัดคลิปนะ ขออภัย ลากไปเรื่อยๆนะคะ คลิปเริ่มยาวแล้วเนาะ แต่ก็อยากให้เสร็จ <laughs> ตอนแรกก็ว่าจะไม่ลากให้สุดนะ แต่ก็ลองค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ชุดฝึกนะคะ สามารถทักมาในแชทได้นะคะ เราจะมีชุดฝึก มีไลน์ มีคลิปให้เรียบร้อยนะคะ จะเป็นชุดฝึกทั้งลายพื้นฐานนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้ลายพื้นฐานเนาะ ลายพื้นฐานนะคะ แล้วจากนั้นก็ ต่อด้วยลายประยุกต์ ซึ่ง ถ้ามีความรู้แล้วนะคะ สามารถที่จะต่อยอดไปเป็นลายประยุกต์ต่างๆได้นะคะ หรือแม้แต่การสร้างต้นแบบเองนะคะ ซึ่ง ที่เราใช้จะเป็นโปรแกรม GSP นะคะ โอเค นะคะ เสร็จแล้วนะคะ กระเช้าเสร็จแล้วทีนี้มาดูตัวฐานกระเช้าบ้างนะคะ ฐานกระเช้าจะเป็น เราจะใช้เป็นความแฉกๆนะคะ โอเค เราจะปักขึ้นตรงนี้เนาะ ปักขึ้นนะ ปักขึ้นนะ แล้วก็ลง เอาฐานสีอะไร ในต้นแบบจะเป็น สีแดง ปักขึ้นตรงนี้ใช่ไหมคะ ขึ้นเสร็จต่อมาแล้วก็มาตรงนี้ค่ะ คือเรามองภาพความเป็นจริงว่าเราเอาเข็มนะคะ ปักลงตรงนี้ใช่ไหมคะ เข็มก็อยู่ข้างล่าง รูเนี่ยนะ ขึ้นรูเดิมไม่ได้เนาะ มันก็จะแบบได้ก็จะหลุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็มานี่ นะคะ ปักลงก็ขึ้นตรงนี้ แล้วมาที่นี่นะ แล้วขึ้นรูนี้ ขึ้นนี้ แทงขึ้นตรงนี้ ลงนี้ นะดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวก็แทงขึ้นตรงนี้ ตรงนี้นะ แทงขึ้นลง แทงขึ้นลง แทงขึ้นนะคะ แล้วก็ปักลง แล้วก็แทงขึ้นนะ แล้วก็ปักลง แทงขึ้น แล้วก็ปักลง แทงขึ้น แล้วก็ปักลง แทงขึ้นปักลง แทงขึ้นปักลงนะคะ แทงขึ้น <coughs> โทษค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็เก็บ โอเค ทีนี้บางท่านอาจจะชอบให้มีฐานนะคะ เราก็ มาเก็บฐานได้นะคะ แทงขึ้นนะคะ แล้วก็ ขึ้นตรงนี้ มาตรงนี้ <coughs> มาตรงนี้ รุ่น <coughs> โทษ เป็นการด้นถอยหลังนะคะ ขึ้นตรงนี้แล้วก็ย้อนกลับมา ตรงนี้ย้อนกลับมา ขึ้นตรงนี้ย้อนกลับมา ตรงนี้ย้อนกลับมา ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการฝึกนะคะ โอเคหมาเห่าอยู่แล้ว หวังว่าทุกคนคงเข้าใจวิธีการ ปักลายกระเช้านะคะ คงไว้เท่านี้นะคะ ตอนนี้เสียงดังมากก็ขออภัยมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ